ปุ๊บมึงออกมาเลยวันอาทิตย์ที่ไหนมึงออกบ้านไม่ได้ควายทำอ่านไว้
ใคร ใครว่า ใครว่าสมจิตไพเราะไหนบอกป้าย่าดิ
ใช่ ลองเราไปช่วย
ใครว่าใครว่า
มันไม่ฟังกูบอกไม่ได้หรอกเพื่อ
เออเดี๋ยวเรียกผู้ใหญ่ปลามาเคลียร์เดี๋ยวรอผู้ใหญ่ปลาแป๊บ
ปุ๊บฟังก่อน
ใช่ไหม
ได้
เออเราชื่อสมจิตไพเราะมาเรียกเฮียนเฮียนเฮียน
เดี๋ยวไม่ลงฟัง แล้วมึงไม่หยุดฟังกูจะปล่อยมึงออกได้ไหม
เออมันเป็นยังไง
หัวมึงไม่เข้ากับเรือนหัวมึงแล้ว
เออมึงบอกสิเดี๋ยวป้า
ไม่ไปจะเข้าห้องได้ไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวป้าเคลียร์ให้มึงมึงบอกมาเลย
มึงก็หยุดฟังคนอื่นเขาบ้างญาติเขาทั้งนั้นมึงไม่มีบ้านมึงก็ฟังกับกู
เออเมื่อวานชมอยู่เราอารมณ์ดีเมื่อวาน
ญาติกูมาเป็นแบบไหมเขามา
ไม่ขึ้นวันนี้ขึ้นวันนี้ขึ้น
เงียบก่อนด้วยลูกปลามาเคลียร์ตรงนี้ซิไม่ไหวแล้วไอ้ควายนี่
เออ เออ
ตีนกูมาเคลียร์จะมาตรงมึงแล้ว
นั่งรอเลยเพื่อน เพื่อนนั่งรอเลยเดี๋ยวจัดการให้เพื่อน
ห้องสองของตู้เข้าในเลย
เออเพื่อนนั่งรอเลยเดี๋ยว
รถหายรถหายตอนอยู่นั่นเจอ
เออเดี๋ยวเรียกลุงปามา
ยุอ่ะ กับอียงอ่ะ
เดี๋ยวรอเออ
ฟังก่อน
เออเออปังปัง
เงียบก่อนนี่นั่งสติอารมณ์ก่อนรอไอ้ลูกออกมาแฟนเจ้าอ่ะ
เออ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 ปังปัง เออปังยังไง
ก็ไม่ช่วยไงพี่จะเอาให้ปืน22นัด
เออ เออโห
22ปุ๊บ หูไหม
เออ
ลูกตัวเองแท้ๆ
อืม
มาทำร้ายคนอื่นเขาเนี่ยเขาไม่ใช่คนป่วยเขาไม่มีกินไหม
เออ
เขาให้เจ้าคนไม่มีบ้านอยู่แล้วถ้าวันนี้เบอร์ตัวปุ๊บผมกับย่าไม่รับผิดชอบให้นะ
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
น้องโย เพราะยายป้าต้องมารับผิดชอบในอย่างทะเบียนบ้าน
เออโอ้ถูกถูกถูก
ของไอ้อีตาลบักแจ็คบักหมูบักบังแล้วก็บักตายข้างบนกับยายยง
อืม อืม เขียนก็ไปทั่วแหละนะเราต้องฟังเขาหน่อย
มาดูว่าถ้าไม่ตัวตรงนี้ตัวเล็กออกจากยายยงไหมออกไม่ได้
เขาพูดไปทั่วเขา
แต่บักยุยังไม่เข้าตัวแถวที่สอง
เราต้องเป็นซูสีไทเฮา
ห้องเจ้าเข้าไม่ได้ มันร้อนแรง
อืม
ปุ๊บ อย่าเรียกกูแจ็คกะแหลน
อืม
กี่คนที่จะเอาเข้าหันตา
เออ เราก็บอกเขาล่ะว่าเราชื่อสมจิตไพเราะ
สมจิตไปแล้วแต่ยายยงมาเคลียร์ให้สิ
เออ
แล้วมึงไม่หยุดอยากได้บ้านอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ไหม
พวกยายยง
เออใช่สิ
บ้านก็ลงไม่ได้บักติงก็ไถนาแทบตายเจ้าของบ้านอยู่นี่
อืมใครใครเจ้าของบ้าน
ไม่ได้พี่ผมไม่ยอมเลยผมจะบอกลุงปาก่อน
เออเออเดี๋ยวเราผู้ใหญ่ปามา
นี่ไงก็ที่โดนนี่ไง
เออใช่ใช่
ไป อยู่เฉยๆก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา50 บาทก็ไม่ได้วันนี้
เอ้ยวันนี้ให้ดิ
ให้รู้แล้วแต่ว่าอยากรอเขากินข้าวก่อนไม่ได้
มาจับมือป้าย่าก่อนป้าย่ามีผิดไหมเมื่อวานก็ให้50 บาท
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา ไอ้เหี้ยต้องมาชุบตัวก่อนพี่
เฮ้ยจับมือก่อนมันไม่ได้50 บาทนะเว้ย
ไงมันต้องกลับแม่ใหญ่มารับดีกว่าลูกปลามาเกียจะคุยกับใครสิ
เออ เออทำไมมันเป็นยังไง
กูที่ออกเตะมึงไม่ได้กูต้องเข้าไปเก็บมึงออกไหม
นี่ไงผู้ใหญ่ปามาแล้วไงบอกจะขอเคลียร์นี่ไงมาแล้วผู้ใหญ่ปาเคลียร์เลย
เอาลุงแล้วมึงหยุดไหมนะจะคุยกัน
เออคุณฟังอยู่นี่ไง
เดี๋ยวอีเหี้ยนี่หน้าด้านว่ะ
เอออ้าวว่ากูอีก
มึงหยุดดิปุ๊บ
เอออ้าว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 
โอ้ยาย ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่ยอมฟังอีกหัวต้องสิออกได้ในห้องกลาง
ทะเลาะกับยายยง
ก็ใจยายยงออกมาเคลียร์กับกูดิ
เออ
ยายยงเป็นแขกที่ไหนอ่ะเขาอยากเอายายยงไปรักผมเอามารักผมไว้
เออ เออ
คอยไป
เออ
มึงเคยมียากับเจ้าเลยมึงมาฟังกูดิยง ให้แกมารับผิดชอบทำไมแกมาโดนใจมันอยู่ได้อะ
เออ
ไม่กลับบ้าน
อาจารย์หมอแปลค่ะ
โดนใจ
อาจารย์หมอแปล
ติ้งแล้วก็ปุ๊บ
หายร้องแล้ว
ยังแกว่าหัว
เออ เออ
ตีห้องกลางอ่ะจะไม่ต้องฟัง
เขาบอกจะฟ้องผู้ใหญ่
เอาเมื่อกี้มึงร้อง
ไอ้ใจ
ปลา
มึงต้องร้องต่อดิมึงอย่าเพิ่งหยุดร้อง
ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ให้คือว่าฟังซ้อนทุกคน
เออ
คือตรงนี้ฟังต้องบินกลับก่อนนะ
โอเคโอเคฟัง
บินกลับไปไหน
อย่าเพิ่งคือว่าเจ้าเคียวยายยงไม่ให้โดดหกไง
เออเออ
คืออย่าเพิ่งได้ยินนะ
เมื่อกี้มึงร้องนี่มึงไม่ร้อง
เออ
เข้าห้องไม่ได้ไหม
เออ
คือว่าเมื่อกี้ได้ยินไหมเขาบอกว่าเขาเคยเอามาซื้อสักแล้ว
เออ
มึงร้องก่อนมึงร้องใหม่มึงร้องเลย
เออเออ
ไม่ใช่เงิน
ร้องขอความเห็นใจร้องเลย
เออเออ
ไม่ได้อยู่ที่ไหนกูก็เอาลงได้คนน่ะยายดอนน่ะ
อืม อืม
ยังเที่ยงวันเจ้าพุ่ง
อืม
ร้องเอ็งร้อง
คือว่า เอ้ยบอกยุมึงฟังกูก่อนนะ
อืมอืม
มันที่นอนแต่ว่า
ร้องเอ็งร้อง
เรียกยายยงมาเคลียร์ที่อยู่ทำไม
ไม่คุยแล้วไอ้เหี้ย
กูจะเอาตรงหัวกับบ้านห้องออกอ่ะ
เออ
นักเลงมาก
บอกเอ๊ะมึงฟังกูก่อน
เออมัน นักเลงมันนักเลง
ปุ๊บ
แต่เมื่อวานนี้สงบมากเลยนะ
ได้ยินไหมได้ยินทำไมยัง
เมื่อวานนี้เงียบเลย
มึงอยู่ทำไมก็บอกยุอ่ะ
เออเออ
อยู่ไปให้กูตอนเธอไหม
อืมอืมใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เอาไปเล่าดิปุ๊บ มึงอยู่ทำไมมึงออกมาเคลียร์
เออใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มาเปิดรถมึงอยู่ทำไม
เราต้องเดินตามมันก่อน
ทั้งบนอย่างพันหนึ่งมึงอยู่
แป้งเราไปใส่
เดินตามมันก่อนวันนี้ของขึ้น
ทำไม ยกไปบอกยกไอ้ยกอ่ะ
เออวันนี้ของขึ้นเออ
แกไปแกสิใช่อ่ะดูปุ๊บ
เออวันนี้ของขึ้นวันนี้ของขึ้น
มึงอยู่ทำไม เขาถามปุ๊บมึงเห็นไหมเขาถามเนี่ย
เมื่อวานนี้เขาอยู่ทั้งวันไม่เป็นไรนะเมื่อวานนี้ทั้งวันชมเลย
ไม่ใช่ด้วยมึงอยู่ทำไมมึงออกมาเคลียร์กูอ่ะ
ที่วิยาทำคลิปเขาเสร็จแล้วเขาไม่มีอะไรเลยเมื่อวานนี้แทบไม่รู้
ปุ๊บ
ว่า
เดี๋ยวป้าถอย
เฮียนอยู่เออ
ลุงมึงมาเนาะ
เออ
ปุ๊บ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
มึงมาบอกลุงปาสิไม่ใช่บอกยังไม่ใช่บอกยงบอกยุ
เออเออเออใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ปุ๊บบอกยุมึงออกมาเคลียร์กูเลย
อืม
ปุ๊บปัดม่วงอ่ะเพราะงั้น มาบอกมาสิว่าจะล็อกไม่ล็อกบอกลุงปาเลยว่าอย่างเจ้าไปสั่งพ่อใหญ่ยุพ่อใหญ่ยุปุ๊บบอกมันล็อกเองล็อกนี่เบอร์นะ
อืม อืม
ดีขึ้นนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บเจ้าออกมาเคลียร์ที่ดอกสองอ่ะอันนี้มันบอกยุออก
เดี๋ยวอาจารย์หมอเขานี่อยู่ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ปุ๊บ เนี่ยยายยงว่าอะไรบอกว่าให้โทรอย่าหาญาติแล้วให้ยุมาล็อกเพื่ออะไรทำไมยายยงมาสั่งการคนนั้นคนนี้อยู่ได้นะอัน
เออ เออ <laughs> ฟ้องอย่างนี้
ถามเขาเนี่ยแกถามว่าเอ๊ะนั่งอยู่ตรงนี้นะมัน12เนี่ย
เป็นไร
กูเป็นแม่มึงไงชื่อกูอ่ะ
อ้าวแม่หนูตายไปแล้วไม่ได้
เยอะ เยอะไปจัดการให้ดิ
เออ
แม่หนูตายไปแล้วแม่หนูตายแล้วไม่ได้
เอาเบอร์ 15ไปครับใครอ่ะ
เป็นอะไรก็ถามเป็นไรร้องไห้ทำไม
กูไม่ใช่ชื่อกูแล้วมึงมีปัญหาอะไร
พี่คนสวยพี่คนสวย
มึงชื่ออะไร
ชื่ออะไรพี่มันไม่ว่าจะเรียกพี่ออยอยู่เลย
มึงว่ามึงตายสิกูไม่ชื่อจักรอะไรถามเขาดูดิญาติเคยให้
เออเออ มึงเรียกสมจิตไพเราะสิไอ้อ้อย
แล้วนี่กูไม่ใช่ญาติมึง
ชื่อพี่สมจิตพี่สมจิต
เออเออสมจิตไพเราะ
ถ่ายรูปไว้ให้ยังให้พวกมึงดูไว้
พี่สมจิต
เออพี่สมจิตไพเราะ
เป็นอะไร
กูไม่รับบ้านมึงเลย
เออ เออ วันนี้
แม่หนูตายแล้วเป็นแม่หนูไม่ได้
วันนี้เห็นอารมณ์เสียแต่เช้าเลยนะวันนี้ทั้งวัน
ถ้ามึงไม่ใช่พี่น้องกูมึงจะมาด่ากูฉันหลังได้ไงแล้วต้ม
เออ ที่เมื่อวานนี้เงียบมากเลยนะสงบเสงี่ยมมากเลยยังคิดอยู่ว่า
ปล่อยมันปล่อยกูจะมาให้มึงเก็บเอาไปใช้
สมจิตอยู่ไหมเลยเมื่อวานนะคะเงียบมากเลยนะ
แล้วมึงอยู่ได้แล้วก็
แต่วันนี้ของขึ้นแต่เช้าเลยนะ
เอาถ้าไม่เอาก็เอาเลยอยู่
ทุกคนวันนี้
50 บาทไม่รู้
อารม
โอ้หมดแต่เช้าเลย
จะตายแล้วมึงไม่
ณ์ขึ้นแต่เช้า
ไหนไม่ไหนแม่ถือ
แม่ตายแล้วเป็น
ยังไม่ถึงวันโกนวันพระเลย
วันนี้
วันนี้
เธอจะเป็นแม่ฉันไม่ได้
เอาแล้วเขา
เออสมจิตฉันหิ อารมณ์เสียทั้งวันเลยวันนี้แต่เช้ามืดมาแล้ว
แต่ถ้ามึงมีไม่อยู่ด้วย
นะ วันนี้เราปล่อยเขา เขาไม่ทำอันตรายใครหรอกค่ะแต่เขาจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ของขึ้นเขาจะเดินพูดเดินบ่นร้องไห้ของเขาไปวันๆหนึ่ง นะ สไตล์ของสมจิตเขานี่แหละ ใครจะเรียกเหียนก็ไม่ได้นะต้องเรียกคุณสมจิตไพเราะนะคะ อืมเออเออ อืม เขาจะเดินไปมาอยู่แค่นี้หน้าตึกกันมาตรงเนี้ย นะ เขาจะเดินถือ วิทยุทรานซิสเตอร์ของเขา <laughs> เป็นคนที่ชอบเสียงเพลงมากนะ
เปิดไม่ใช่ต้องให้ป้าไปไล่อะ
ไปกับ เออ
ต้องให้ป้าไปกำลาไม่งั้นไม่วิทยุอะโอ้ยจะเปิดลั่นห้องกันหมดอะ
อืม อืมกลั วลุงณเดชน์
โอ้เปิดจนคนไข้บอกจะหนีกลับบ้านกันหมดแล้ว
ลุงณเดชน์เสียงดังมันจะกลัวทันทีก็เหมือน
คนไข้จะหนีกลับบ้าน
เป็นเหมือนคล้ายๆน้องเนมนะคะน้องเนมนี่ทำไมต้องเสียงดังต้องเสียงดังนะคะเวลาจะเอาแต่ใจจะเอาให้ได้ถ้าเสียงดังเมื่อไหร่ดุเมื่อไหร่จะเงียบนะคะถึงจะมองสายตาก็เหอะแต่เราต้องเอาเขาให้อยู่ไม่งั้นไม่ได้ นะเวลาเขามีอาการของ ขึ้นแบบว่ามีอารมณ์อ่ะเราต้องใช้เสียงเป็นหลักเลย ย่าทำไมว่าไปย่าใช้เสียงต้องใช้เสียงนะคะกับน้องเพราะว่าไม่ใช้เสียงไม่ได้เลยน้องจะ ปึ๊ดปัดเลยถ้าเป็นน้องอาร์มไม่ได้เลยค่ะน้องอาร์มพูดดียังไม่นั่นเลยถ้าเสียงดังเมื่อไหร่นะดุแล้วเขาถึงจะกลัวน้องเนมเนี่ย ต้องดุ เดินไปโวยวายตรงนู้นอีกแล้ว โวยวายตรง หน้าร้านกาแฟอีกแล้ว เนี่ยเสียงมาแล้ว เป็นอย่างเงี้ยเขาจะเดินไปเดินมาอยู่อย่างเงี้ยนะเวลาเขา อารมณ์ไม่ดีไม่รู้อารมณ์ไม่ดีไม่อะไรมาไม่รู้เมื่อเช้า เดี๋ยวเดินมาแล้วเดินมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราซุ่มไม่ให้เขาเห็นซุ่มก่อนซุ่มซุ่ม ซุ่มซุ่มซุ่ม เนี่ยอารมณ์เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขียน ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเรียกชื่อเหียนไม่ได้นะต้องเรียกเขาสมจิตไพเราะ เห็นไหม อยู่หน้าตึกแล้ว เดินไม่เรื่อยแล้วเสียงเขาจะมาอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ไปย่าซุ่มแอบเขานะ ซุ่มแอบถ่ายเขา มาแล้วเดินมาแล้วเดินมาอีกแล้ว นี่เขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่เวลาเขาอารมณ์เสียเขาจะเดินระบายเขาอย่างเงี้ย เวลาของขึ้นเป็นอย่างเงี้ย
ตายบอกได้เลย
จะบ่นพึมพำของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าใครไปอะไรเขาแหละแต่คือว่าไม่มีใครทำอะไรเขาหรอกนะเขาจะเป็นอย่างนี้แหละเฮียนนะ ไปตายดีกว่า <laughs> เอา เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เฮียน อารมณ์เขาไหม เราก็ต้อง ห่างๆเขานิดนึง ค่อยแอบถ่ายเขา
มีทุกอย่างเลยยาเสพติดยาบ้าก็มี
เขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่พอขอ24คนนี้ออกมา
เขาจะเดินไปเดินมาเขาอย่างเงี้ยบ่นพึมพำนะ เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็หาย อารมณ์เขาอย่างเงี้ยนะคะ
สมมติแม่กินข้าวเสร็จ
เนี่ยถึงบอกว่าที่เนี่ย <laughs> มีหลายรูปแบบนะคะ
ก็ฉี่ด้วยเดิน
มีหลายรูปแบบแต่ละคน
เราไม่ต้องเดินมากินแบบนี้เหมือน
บอกว่าเกียร์เลยสองคน
เดินฉี่ อย่างเงี้ย มันก็จะเหนื่อยเราด้วยแล้ว เราก็จะได้ไม่ไง
ใครเจ้าไว้มันปวดก็ยังไม่ได้เงินอยู่ บอกอีเจียงไปว่า
ดูข้าวก่อนแห้ง
วันนี้อารมณ์ไม่ดีนะคะวันนี้เลย
เดี๋ยวอยู่ทางนี้ไปก่อน
ไม่ได้ถ่ายทำเขาต้องดูอารมณ์เขาด้วยแต่ละวันนะคะนี่อารมณ์ไม่ค่อยดี
เริ่มจาก
อารมณ์ไม่ค่อยดีไปนู่นอีกแล้ว
ไม่มีแล้วนะคะ
เนี่ย เก่งเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ หมดอารมณ์ดีคุยได้ทั้งวันอะนะ ไหนอารมณ์ไม่ดีเขาจะไม่คุย เขาจะเดินบ่น ของเขาอย่างเงี้ยไม่มีใครทำอะไรเขาหรอกนะแต่เขาจะเป็นอย่างนี้แหละนะอารมณ์เขา จะบ่นโวยวาย พูดไปบ่นไปร้องไห้ไปเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หัวเราะเนี่ยชีวิตของเหียนเขาอย่างเงี้ยวันวันหนึ่ง แต่เมื่อเช้าได้เงินแล้วนะพยาให้ไปแล้ว50 บาทนะ50 บาท ไปแล้วไปโรงอาหารแล้ว เป็นอย่างเงี้ยเหียน เป็นกำลังใจให้เขาเนาะเพราะว่า ผู้ป่วยที่นี่เรามีหลายรูปแบบ แต่ละคนต้อง ดูอารมณ์เขาแต่ละคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เหียนหน่อยเนาะวันนี้เนาะอารมณ์เอาของขึ้นของขึ้นวันนี้ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นเนาะคนไหนสมัครได้จริงกว่ามือลำลูกตัวเอสสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิอย่าเกิน3ตัวนะ1 2พออย่า3 4 5อย่ากดรัวนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปกันช่อง เดี๋ยวนี้มีคลิปเรื่อยๆเพราะอาจารย์หมออยู่2 วันนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ